นั่นเหรอวะป้าที่บ้าน
หือ
มันไม่ได้มันกินได้ใช่ไหม
ก็ยังกินอยู่นี่ไง
เออ
รสเลยแหละ
ไม่
มาเด้อ FC
เอาไปทางโน้นเลยไปทางเจ
ถ้าน้ำกว่านี้หน่อยมันก็กินไม่ได้
ที่ตัวนี้กินได้อยู่ใช่ไหม
ได้หมด
เออเอามากินโลดจะได้
ได้ว่าด
เดี๋ยวผมกำลังอันนั้นอยู่
โอ้กินแล้วบ่
แล้ว
โอ๊ยกำลังหมุนเอาถ่ายทอดสด มันคือซื่อๆอยู่ใช่ปะ
ำนะ
มัน หมุนอุปกรณ์บ่มันต้องให้หมุนอุปกรณ์อยู่เดี๋ยวนี้
อืม
จะเทียนกดให้ไรหน่อย
มันไม่มีผักเนาะ
เออ
นี่ไงย่า
โลเตอร์แบบนี้
อะไร ย่า
อืม
ฝากเลย
กดแล้ว
ต้องมีผัก
กินนี่อย่างเหรอ
กินเนื้อ
โอ้
ป้าบ้านไม่หาผักต้มเหรอ
เอาที่ไหนไม่มี
ป๋ามันคือเป็นในนี่
นี่เลย
เดี๋ยวเอาไปนั่งข้างบน มาเสิร์ฟมานั่งนี่ก็ได้
แต่เมื่อวานหมดแล้ว
ไป
ป๋า
เยอะ
นั่งใส่
เอาโทษมาซักเอามามา
ตักเลยเยอะ
ต้มอ่ะ
โอ้ยมื้อนี้ยังบ่ได้ทันได้อาบน้ำเลย
ป๋ามันคือว่าวนี่ครับป๋า ไวไฟมันมาอยู่ไหน
ดำอยู่ซื่อๆในดำเอ้ย
โอ้ยป๋าอยู่ซื่อๆจังไหนมัน
เงียบ เออเขาสิใส่สมาธิแล้วบัดนี้
มันไม่ได้ป่ะ
ได้ยังไง
เอาพี่หนึ่งมากินข้าวแล้วบอก
ไม่มาไม่เห็น
ก็หมุนตั้งแต่อุปกรณ์ตอนแรก
คือเอิญว่าป้าเจ้ย พัดไป เอิญข่อยมา
แต่การตั้งค่าอยู่ไหน
ไม่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เคลียร์
ไม่ด่าก็ที่นี่
เคลียร์ เลื่อนลงมาเบิ่งโอ๊ตตัวนี้ ตัวนี้
นี่บอก
หนูเห็นนั่ง
ครับ ทิศทาง
ลงคลิปอยู่บ้านยายนี่แย่
มันบ่แม่นแต่ตัวนี้นะมันมีสองอันนะ
ไม่ด่า ไม่เห็นนะ นี่แหละนี่แหละ
มันบ่คือเราเลยดำมันเปลี่ยนใหม่แล้วเด้
ถ้าเขาไม่พีก็ไม่กินนะ
มาแล้วก็กินอยู่เฮินเขานึ่งข้าวกินแตะเฮิน
เอาภาษาอังกฤษ
ถ้าเขาไม่ลงมา ทำเห็นแม่เบนไปตลาด ซื้อผักซื้อมา สงสัย แม่เบนแม่พี่ได้เผื่อจะมาไปกกอก
ในหน่อไม้
อืม
ในหน่อไม้มาแกงมันวะสิ
อืมเขาจะพาดูเกียงมาจะเทิง
อ๋อ ขึ้นง่ายแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้วะ
เครื่องเนี่ยมันถึงน้ำแล้วผม
ที่ว่ากระสอบเพอสองเพอสองอยู่รถ
กระสอบเขาคอย
เออ
พยายามไปเปิดไอ้
บอก
คอยออกมาไว้ใหญ่ไม่ได้กินมันเห็นนะ
เครื่องที่เขาเจ้าขโมยไปมัน อยากล็อก
เห็นว่ามันมีมาใหม่เห็นบ่
เห็นกระสอบกระสอบไพ่กระสอบไพ่ค่ะนะ
ยังบอกว่าที่สั่ง
มันมีมาใหม่แล้วตัวไฟปึ๊บเห็นบ่
มันก็สั่งเจ้าเลย
เอามาไม่ได้เอามีรถมา
มานี่อีก นี่
โอ้ยหอมแท้เนาะ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่
แกงกินแรงเนาะ
ถ่าย แนวตั้ง
ส้มอ่ะเนาะ
นี่จะทีมถ่ายทอดสดรองรับแนวตั้งเท่านั้นอ้าวมันคือมีแต่แนวตั้งว่าเครื่องนี่
อืม คือมาจากตลาดป่ะ
ตลาดสิเลอสกลพุ่น
โอ้ยมันอย่างนี้
เราสงสาร
ก็ไปโอใส่ให้เร็ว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 ไปเร็วนั่นโอนั่งครับ
ของฟ้า
กินคือผัดบักแตงเนาะ
นั่น มันมาใหม่เลย
นี่ก็ตำแตง
โอ้
เอาติ๊บข้าวมา
มันมาใหม่
กินอันนี้ละ
ไม่ติ๊บข้าวมา
มันทำไมมันเป็นแนวตั้งมันไม่เหมือนของก่อน
ข้าวละกินเหรอ เอาติ๊บกี้อำเภอมา ป้าเดซ่ะ
อยู่หนา โอ้ยอร่อย
ไปกลับกี่โลลูก
หืม
ไปกลับกี่ร้อยโล ทุกคน300
น่าจะประมาณ
300 400 500
ครับ
ก็สั่งข้าวนะก็ไม่เจอ
ครับ
ป้าครับ
ครับ
สั่งข้าว
ข้าวเหนียว
กลับไป
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเมา
ยังครับ ให้ยังอีก
เอามันได้แล้วบ่
มาสั่งเดี๋ยวนี้จะห่อก็ต้มขาย
มันได้แล้ว
เอา
เพราะว่าตอนนั้นเขาเปาว่าจะไปรับอยู่แต่ก็ เอามาก่อนเลยไม่ได้
บ่ได้
บวก
เอามาของลุงจิมก็ยังเอามาไม่ได้
บ่ได้ โอ้ป้ามาพอดีเลย
ฮะ มันจะไม่ไปกับเขาอ่ะ
เอาคนบ่ได้ไป
ฮะ
บ่ได้ให้ไป
ให้ไปให้งานเมื่อไหร่คือบ่ไป
โอ้โหบ่เห็นในคลิปเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่มือดีมือเดียวจะสร้างภาพบ่
ไม่ ไพ่จนบาดมือ
ไม่แต่ไม่ให้บาทมือ
ตัดไม้
โอ้ย
อาใส่พิมพ์เข้าไปไหม
ฟ้าโล่งฝนโล่งป่าเอ้ย
เอ๋ย
เขาบอกเอา
จนแลนเอาไปจนบ่ทันลุงจิม
เขาบอกเอาคนมาทำงานนี่นะไปนะ
ขึ้นทะเลแบบ
เอาคนทำงานไว้
ขึ้นทะเลมา
ขึ้นทะเลแบบแห้ง
นี่ยังเนี่ย ยังกินเนี่ย
ลบออกหมดเลยบ่นี่
ว่าเราทอดปลาทูนะได้ทอดปลาทู
มันทำประตูหรือเปล่า
พอจะใส่ซื้อ
เออ
ฮะ
ตำแก้วนะ
เออตั้งซื้อหยังตั้งไปเลย
ชื่อหยังก็ได้ป๋า
โอ้ยดับเลย
นั่นบอกว่าลบ
กินไปเลย
ต้มผักแป้น
เอาลุงพันธุ์เด็กเขาละ
เพิ่นว่า เพิ่นว่ามัน
เออเรากินละ
ไลฟ์สดอยู่ไหนก็ไม่
นั่งรถมันเมื่อยบ่ต้องไป
กินอะไรสด
เรากินละ
ดอกเพิ่นว่า
นั่ง ลงมอกอยู่ในรถ
ช่างเขาทำงานเพราะว่าถ้าเราไลฟ์สดเราไปให้ถ่ายช่างเขากวนเขาบางทีเดิน
เอ้ามันเป็นเรื่องนี้วะ
เขาจะเดินคนนี้ก็เดินคนนี้เมื่อคืนนี้ก็บอก ใครก็ไม่รู้ไม่บอกชื่อนะ
เอ้ามันคือบ่เปิด
ถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็จะเขาจะไปเกะกะเขาไงจะเอาถ่ายเอาภาพ ก็เลยบอกแต่ปัญหาเดี๋ยว ไม่มีใครถ่ายละ รบกวนงานเขา
โอ้มีคือเขาอันถ่ายตังนำบ่
โอ้ย โอ้ย
อืม
ถ้าอยู่ได้เดี๋ยวนี้ได้อยู่
มมี่
ถ่ายทางนู้น
บอกในไลน์แล้ว ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเกะกะเขาแล้วมัน แบบวนรอบไปรอบมาอย่างเสียสมาธิเขา เขาทำเงียบไปดีกว่านี่ยัง ผมว่าแปม
ชมผักแป้น
แพ้มาให้
ยาผ้า ของป้าสามาของยาพาขั้น มาสองถุง
แซ่บเด้อของผักในพาน
ค่ะ
ผมคือรถ2 โล
มันก็บอกมันไปกิน
มาให้ป้าแตนเด้อ
เดี๋ยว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 
ผมเพลงหน่อยยังมันก็ยังว่าวมันบอกให้
มันบ่ร่วงใครว่าผมสุรสเฮ็ดให้ผมร่วง
มันจะแซ่บ
เก็บขวดออกเก็บขวดออกลิขสิทธิ์เขา
มันเป็นความเชื่อแบบผิดๆซื่อๆ
เสียเครีปะ
อ้าวเมื่อกี้ข้าวหมดแล้วเฮ้ย
เอาดามเพชรเองมาดิแล้วแล้ว
บ่เอา
ของเจ้าห่อ
บอแล้วแล้ว หรือว่าตัวเฮ็ดเป็นอยู่โอ้ยเฮาก็สิเฮ็ดให้เบิด
โอ้ยังอยู่เมื่อกี้ยังอยู่คือว่ามันเบิดยัง
โอ้ยได้เลยบ่ปลาโอ้ยหอมเลย
โอ้ย
โอ้ย
ตามยี่ว่าป้าแตนตามแจ้วอยู่ว่าเมื่อกี้นี่ก็
โอ้ย เมื่อยนำเด้
ฮะ
อีหยังไปไส
คุยกับ FC นี่โท
ตามยี่ว่าแจ้วหัวโปกนะ
คุยเลย
บ่ต้องมาซั่น
บ่ต้อง
ปิดการมองเห็น
บ่ผิดจักเทื่อ
บ่ปิดบ่
อืม
บ่ปิดแต่เที่ย FC บ่อยากเบิ่ง
บ่ เขาเลือกจะเบิ่งนั่นล่ะ
นี่คันว่าผมมา ปิดการมองเห็นอีก
นะ เอา
อ๋อบ่ต้องปิดดอกเห็นป้าอยู่ เห็นป้ากับหนูอยู่ในดินอยู่
นี่เด้เด้งมาอยู่นี่ช่างดำ
ช่างดำก็ แชร์ให้แน่ป้า
ครับครับ
ไปแล้วเขาเลยบอลนั่นเลย ว่าไปเปลี่ยนสีเนาะ
อ๋อเป็นเพิ่มสี
เพิ่มอีกบ่
หนูค่ะว่าเริ่มเพิ่ม
อืม
จาก
อ๋อมีกินซิม
30,000กว่า ทั้งหมดทั้งมวลสี30,000กว่า 38,000
เอาเปิดไว้นี่ละ
เพราะว่าสีทาบริวาร
อันนี้ข้าวเราเนี่ยอุ่นกินได้ป้าไปบ้านไว้ตรงนี้ ข้าวเหนียวอันนี้นะลุงพันธุ์ซื้อมา เตรียมไป
สวัสดีครับและสวัสดีครับ เข้ามานะครับ ฮัลโหลฮัลโหลวันหนึ่งเรียกสองสามแล้วเปลี่ยนว่า15ด่วนให้เข้ามาดูหน่อยนะครับ
หืม นี่ยังบาด นี่เบิดเนาะ
มาดูหน่อยหนึ่งคนก็เด้อโอ้ยมาหน่อยนะครับ ป๊าบทีดู
ไม่
มา
ไม่ได้ไล่นานใช่ไหมมันเลยเขาเลย
นู่น5-6 เดือน
ไปอะไร
จะแก่
แต่กลับปัจจุบันแล้วมันหลายเผลอ
อืมใช่ไหม
<laughs> นะไปไรเบิร์ด โอ้ยมาเบิ่งหนังหน้าผมนี่เอ้า บ่อยากเบิ่งก็สร้าง
อืม
ทำอยู่บ้านมันก็มีหลายเหรอ
ดอก
หลายคือประถิ่นมันบอกอยู่บ้านคนมันก็หลายอ่ะทุกคลิป
พอถินน่ะแล้วป้ากล้องไว้แล้วก็ไปฟันมันเซ้ยปกปกปกคนเบิ่งให้เราอยู่เด้อ
อืม
พยายามไม่ได้มาเนาะเขาก็เฮ็ดแตะเวียงแหละเนาะ
ปิดตาม ปิดตามมองเห็นทำไมแล้วก็ไล่แล้วก็บอกเบิ่งไปหาน้ำใหม่ป้าล่ะ
อืม
ไปหมด ตั้งกล้องไว้แล้วก็ไปแล้ว
มาเบิ่งหน้าเละๆดำๆ จิ้งไว้อยู่นี่ล่ะ
สะสมอันนี้ก็เบิ่งใหายอยู่เด้อ
อืม
ส่งสติกเกอร์ไปเซ้ย
แล้วก็บอกอยู่เด้อขอบคุณจริงๆเลยเด้อ
โอ้ย
มาเทื่อแรกไล่สดว่าสิมาผัดคือเบิ่งแท้
อันนี้นะมันเสียบอกกระปุนนี่นะสี
นี่
มันหลายหลายซองสักน้อยก็จะคืนเนาะ
แล้วบอก มัน มันเสียนะเนาะเนาะ กินได้
มาเบิ่งให้แหน่มาแหน่มาแหน่พ่อแม่
โอ้อันนี้ตามมือแล้วมันเสียแล้ว
มันมีแต่คนมาเลย
พี่น้อง บ่มีปลาเข้ามาเบิ่งให้ผมแหน่
ศูนย์คน
<laughs> อย่ามายิ้ม
ค่ะ ศูนย์คน
เอา FC ช่องป้าในบ้าน100
นี่
กว่าคนไปหาช่างดำเลย
โอ้เป็นร้อยเลย
ป้ามายิ้มให้แน่นี่
อ๋อ
มายิ้มให้แน่
ไปกินข้าวเลยนะ
ให้เบิ่งแน่
นะ
โอ้ย เครียดเด้เบิ่งนั่งใกล้ป้าก่อนนะ
ก็ตาม
มาเบิ่งแน่
ก็ตาม โอ้ ตามหมักแตงโอ้
ตาม
ป้ามีดิมซิม
ตามมาแตงโอ
โนยได้แค่ระบบ
เอาออกเลยมีนเอาออกไหมเอา
โอ้ยสายหลับบ่ได้เลยป้า
นะ
เอาเนี่ยเสียนี่เป็นหยังดูนี่
เสียแล้วมันบ่เปิดการมองเห็นเลยเสีย เดี๋ยวจะขับไปกดเบิ่งให้เบิ่ง
อ่า เอาส่งมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปแช่ให้
แม่ถินมายิ้มแก้วแห้งให้แน่นี่
มันบ่มีเลยช่างดำสตอรี่มันนี่
กินข้าวก่อน
มีแต่ช่างดำชาแนลนี่
มันคือบ่ขึ้น
เต้นชื่อซ่องบ่
อืม
Channel กด Channel มันก็สิบ่ขึ้น story ซะบ่
โอ้โห คลิปเพิ่นบ่มีเลย
บ่มี บ่เด้งเลยแม่นบ่ป๋า
โอ้ยมันก็ปิดเลยเนาะ
ป้าไม่ได้ไปกับลุงป้าไปบ้านไม่ได้ไปนะคะวันนี้ป้าไป
แต่หากบ่ให้บ่ได้สองสามมื้อซื้อยังปิด
แม่นอยู่บ่
ธุระมา
อือ
โอ้ย
นี่เขาตั้งหลายเดือนเหมือนกันหอยมิสซีรีส์พุ่นน่ะเนาะเปิดใหม่พุ่นแหล้ว
เป็นหม้อต้อง
ลงคลิปใหม่ ลงคลิปหลายๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจังซี่แหละ FC ครับช่วยผมแหน่ครับ
ก็เลยว่ามาสักคนเหรอ
เพิ่นก็สิกดหากดหาบ่เด้งขึ้น
มาสักคนมาสักท่านแล้วมา
บ่ขึ้นเลยได้สร้างดำ
น่าสิเป็นลักษณะ
นะ
เจ้า แทบบ่มีหยังเลย เอ
ตามเปิด
อมีคนเบิ่งอยู่นี่มื้อนี้
คือคนต้องกิน
เออมีอยู่ 46 75
ก็มีอยู่เพิ่นก็คาบภารกิจเข้าไปเบิ่ง
50 โอ้ย
เดี๋ยวเมื่อไหร่ช่วงนี้ก็ไม่มีไผเบิ่งบ่ได้แล้วเมื่อไหร่ช่วงนี้
เพราะว่า
เออ200ยังมีเลย
สูสีกับนิกกี้อยู่ดอกอ่ะ
อืม
ใกล้ๆกันอยู่นิกกี้ก็ประมาณ100นี่ละ
เอาใกล้นิกกี้ก็ยังดีกว่าบ่ใกล้นิกกี้ เอามาโลด
มันจะมีเขาเบิ่งให้ที่ละคนยังไงเจ้าเบิ่งน่ะ คนแรกเนี่ย
ฮะ
เข้ามาน่ะแม่ป่า
โอ้ย
เข้าต้องดนแล้วคือบ่เข้าจักเทื่อ
มันมีช่องอื่นแซมของเจ้านี่ของเจ้ามันบ่โพเลยนี่เดี๋ยว
พิมพ์ซื้อ
แซมก็พิมพ์เป็นหยังดูดิโอ้ยคันเขียวนำเด้เนาะ
มันบ่ขึ้นเลย
คือโพดคือเหลือบ่ขึ้น ก็พิมพ์เข้าไป
บ่ขึ้นเลย โอ้ยมันบ่ขึ้นอีหลีเลยดิมันบ่มีไลฟ์สดเลย
โอ้ย บ่ต้องมาเว้าบ่ต้องมา
อันนี้มันบ่มีอีหลีนี่จังได๋ซะ
ไหน
เออมันไม่มีของแกเลยอ่ะ
เอามานี่ผมสิขึ้นให้ ช่างป่าเลย
เอามันคือบ่ขึ้น
โอ้ยเฮ็ดบ่สุดนี่
เอาเฮ็ดบ่สุดบ่ มันขึ้นไลฟ์สดมันก็ขึ้นแดงจริงครึ่งเลยเนาะ
ผู้ใดโทรมาหนึ่งหรือไทย
เอา เอา
ป้าปิดก็ปิดจนตาบอด
นี่นี่ลุงจิม
ตาบอด
ไม่มีป้า
มิดอิมซิม ช่วยสิขึ้นอีกอ้าวบ่เป็นหยัง ไปได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ
มากินข้าว ที่ครัวกลาง ย่างมาน้ำกันคือหายไปเนาะ
อืม
นั่น
ออกกองขาดบ่มีเลยไลฟ์สดเจ้านั่น
FC ครับดำสตอรี่เด้อครับ
มันไม่มีอีหลีเลยมันแปลว่ามันผิดพลาดเรื่องอะไรนั่น นี่ไหมป้าในบ้านไลฟ์สด
ลองกดไปตรงกลางนี่ กลางกลางกลางรูปอะไม่ใช่รูปมันเป็น
ไม่มีมันก็โปรไฟล์เฉย
เออ เออ
เจ้ากินเถอะ
ต้มซุกี้ไม่เหลือไม่นาน
เกิดอะไรขึ้นกับช่างดำ
เออมัน
ไม่เหลือไม่ขึ้น
ต้องของตัวบรรทุกของตัว
เดี๋ยวถ่ายช่างดำกัน
สองคนนะบอก ถ้าข้าวดาว
เกิดอะไรขึ้นกับช่างดำ
เขาไม่กินปลาทูนะ
เอาแก
ยากหรือเปล่า
ได้คลิปแกลุงจิม
มีปลาทูนะเขาไม่กินนะเขากินแต่ปลาทูแปลกๆนะ
ช่างดำเกิดอะไรขึ้น
ปลาทูแปะ
ช่องโดน
เอาแต่อัน
อันนี้นะเอาเข้าไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอีก
ไปทอดไข่ค่อยกินแน่เขาไม่กิน
โดนปิด
เป็นปลาทูนะปลาทูเออปลาทู
เออเขาละกินปลาทูแบบ
ผู้หัวหักอ่ะ
เดี๋ยวเอาอีกเครื่องหนึ่งดูให้
ปลาทูแปะๆนะเขากินอยู่ปลาทูนั่นนะ
FC ที่ดูคลิปคุณจิมมี่ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์
แต่อันนี้เขาไม่กินปลาทูขม
คุณ
ช่องดำสตอรี่นะครับ
พานัท
มาตั้งแต่เริ่มต้น
พนัท ยายใหม่อะค่ะ
คือว่าเริ่มต้นคือขึ้นมาอยู่
ทอดไข่ให้เขา
สวัสดีค่ะมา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 สิ
400อยู่ไลฟ์สด
คุณมาไรสวัสดีค่ะ
มาฮอดพี่ลงคลิปปั๊บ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 เลยลงปั๊บ ปิดตาปั๊บโลด
ไม่มีเห็นไหมเนี่ย แล้วขึ้นใหม่ไหมมันไม่โชว์เลยเนาะ
ปิดตาปั๊บตาบอดเลยโอ้
จิ้มลงไปในโปรไฟล์ดูดิ
เหมือนเดิมนี่ไง
ซ้ายรับบ่ได้เลยแบบนี้
มันก็เป็นหมดแล้วเลย
จิ้มไปอีกทีนึง
มันถึงมาเป็น
จิ้มไหนอีก
นี่ไม่ใช่จิ้มใน
อยู่นี่
แน่
รูปอะใบหน้านั่นแหละ
มันไม่ได้อยู่ แต่ว่าเขาอันนั้นนี่เอ็มไม่เป็นเขาเอเธอร์ลุงจิมเลย
ไม่มี
ของหนูจิ้มไปมัน
เธอนะ
บ้านไม่ได้มีอยู่เหรอ
ขึ้นเลย
มาเทื่อแรกกันไลฟ์สดปั๊บอ๋อขึ้นมาเบิ่ง400พุ่นน่ะ
แล้ว
แน่คนกระเบื้องอยู่ตอนนี้มันคือไม่เห็น
คนมาเบิ่ง400
มันไม่รู้มันเป็นอะไร หรือว่ามันไปตั้งไอ้ส่วนตัวไว้บอก
เจ้าเฮิร์นพีทบ่ แล้วลุงจิมนะเบิ่งเถอะ
ฮะ
เอาเบิ่งส่วนตัวบ่ส่วนตัวก็เบิ่ง
เราเริ่มขึ้นใหม่ที่ตั้งของตัวหรือเปล่า
อืม
ตัวเห็นแต่เจ้าผู้เดียว
ยานเนี่ยส่วน
ไม่เป็น
โอ้ย
ตัวอยู่
เห็นแต่เจ้าผู้เดียวแล้วส่วนตัว
โอ้คนจะเก็บไว้ลงปีหน้า
ป่าบ่ต้องมาทำลายผมเลย
เอาคือทำลายอีก
ป่ามาทำลายตลอด
ทำลายอะไร
<laughs> มาทำลายผมไปเจ็บช้ำน้ำใจอีกแล้วโอ้ย
ช่างดำ
จังซี่แหละโพดแล้วเนาะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
มันก็เลยเซิร์ฟมีเห็นพวกนั้นไลฟ์จะพูดกันยังมีอยู่เนี่ยมันต้องมีโผล่เข้ามาบ้าง
เออมันยังได้เนี่ยผู้หนึ่งเนาะ
มายิ้มแห่ๆก็ยังให้ป้ายิ้มใส่อยู่กับบ่ขึ้น
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก อย่าปาก
ก็ไม่ได้เปิดการมองเห็นเขาไม่เลยไม่เห็น
อ่า
อืม เอาอีกแล้ว
ช่างดำ อะไรบังป้าหมดเลย
โอ้ยบังก่อนไม่ให้ดูหรอกไม่เข้ามาดูของผมเลยเนี่ย
คนมั่นเบิดระบเจ้ย
ยัง
คนสักศูนย์
คนละสอง
สองศูนย์บ่
2-0
มันเป็นราคาเนาะปีนี้เนาะ
มันไม่มีนะส่วนตัวบ้านของบ้านในนี้
อืม
มันไม่